เมืองเมืองหนึ่งสามารถที่จะอยู่ได้ถ้าไม่มีปกครอง หรือไม่มีตำรวจกันแน่
สถานการณ์ในตอนนี้ไม่ค่อยดีนะ
ฮ่องกงจะไม่ยอมให้มีการจับตำรวจเป็นตัวประกันเกิดขึ้นเด็ดขาดแม้แต่ครั้งเดียวก็ไม่ยอม ตอนนี้คนร้ายกำลังทดสอบความอดทนของพวกเราอยู่
การตัดสินใจทุกอย่างของคุณในตอนนี้มันมีผลโดยตรงต่อความปลอดภัยของฮ่องกงทั้งเกาะ
คิดจะปลดผบตรแกคิดจะยึดอำนาจหรือไง ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของตำรวจแต่ไหนแต่ไรก็คือพวกเดียวกันนี่แหละ
ในกรมตำรวจมีหนอนบ่อนไส้ ฉันอยากรู้ว่ายังมีใครอีก
คดีนี้ ผมไม่มีทางคลี่คลายได้
นี่เป็นกฎข้อบังคับแต่ไม่ใช่กฎหมายนะคะท่าน
ขอเวลาให้ผมจัดการซะหน่อยนะครับ
อาจจะเกิดเหตุการณ์วอเตอร์เกตขึ้นอีกครั้งในยุคของพวกเราก็ได้นะผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเด็ดขาด
บอกผมมาเส้นดีๆเงินของรัฐบาลเกือบสี่ร้อยล้านมันอยู่ที่ไหน
นายคิดว่าฉันใช้อำนาจในทางไม่ชอบหรือไม่
ผมว่าคุณใช้อารมณ์มากเกินไป
ฉันถามว่าใช่หรือไม่
ใช่ เวลาที่ไม่ปกติแบบนี้ต้องจัดการด้วยปฏิบัติการพิเศษ